ณถ้ำจันมายา หลินจิงอี้ถามกุ๋ยลี่ว่าทำไมต้องฆ่าท่านผู้เฒ่าที่เปรียบเสมือนไม้ใกล้ฝั่งเต็มทีแล้ว กุ๋ยลี่ตอบว่าเพราะว่ามันขวางทางข้าหลินจิงอี้โกรธจัดเงยหน้าสูดหายใจลึกจากนั้นจึงมองไปที่กุ๋ยลี่ด้วยสายตาที่เคียดแค้นพร้อมทั้งกล่าวว่านับตั้งแต่เกิดเหตุร้ายที่หมู่บ้านย่าคา เหลือพวกเราแค่สองคนข้าเห็นเจ้าเป็นเหมือนน้องชายเสมอมาเจ้ารู้ใช่ไหม กุ๋ยลี่มุมปากกระตุกก่อนจะพยักหน้าช้าๆหลินจิงอี้จึงกล่าวต่อว่าในใจข้าล้วนยึดถือว่าพวกเราเป็นญาติที่สนิทที่สุดดังนั้นต่อให้เมื่อสิบปีก่อนเจ้าทรยศสำนักข้าก็ยังมีหวังว่าสักวันเจ้าจะกลับตัวกลับใจหันหน้าเข้าสู่วิถีแห่งธรรมแต่ว่าข้าคิดผิดไปแล้วข้าควรจะตาสว่างสักทีว่าเจ้าไม่ใช่จางเสี่ยวฝานน้องชายที่ดีที่สุดในอดีตของข้าตอนนี้เจ้าได้เป็นคนชั่วพักมารเป็นกุ๋ยลี่ที่จิตใจเหี้ยมโหดอำมหิตณบัดนี้ไมตรีในอดีตของพวกเราขาดสะบั้น จากนั้นหลินจิงอี้ก็ใช้กระบี่สยบมังกร ฟันลงบนพื้นศิลาปรากฏรอยกระบี่ลึกเส้นหนึ่ง กุ๋ยลี่ภายในใจรู้สึกปวดร้าวครั้งแรกจากนั้นก็ยิ้มขึ้น หลินจิงอี้ถามว่าเจ้ายังยิ้มอะไร กุ๋ยลี่จึงบอกว่าข้าหลงทางหาทางไม่เจอแต่ทางสายใดเล่าจึงจะเป็นทางที่ถูกต้อง ทางของเจ้าน่ะเหรอหลินจิงอี้จึงตอบว่าถูกต้องฝ่ายธรรมะเราก็คือวิถีทางที่ถูกต้อง เจ้าละทิ้งธรรมะมุ่งสู่วิถีมารถือว่าเป็นทางที่ผิด กุ๋ยลี่ถ่มน้ำลายแล้วกล่าวว่า ใครกันล่ะที่บอกว่าฝ่ายธรรมะคือวิถีทางที่ถูกต้องเจ้าน่ะหรือต่อให้เจ้าพูดถูกแล้วสำนักเมคาเขียวของพวกเจ้าอาศัยอะไรมาเรียกตัวเองว่าฝ่ายธรรมะ หลินจิงอี้ตวาดเสียงกลับว่าเจ้ากับข้าในเมื่อตัดขาดกันแล้วก็ไม่มีอะไรต้องพูดมาก กุ๋ยลี่จึงถามว่าเจ้าจะฆ่าข้าหรือ หลินจิงอี้จึงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ผู้เฒ่าที่ตายในเงื้อมือเจ้าสิบปีมานี้อบรมสั่งสอนข้าด้วยใจเปรียบเสมือนพ่อบุญคุณดุจขุนเขาแต่เจ้ากับฆ่าเขา ข้าจะกำจัดภัยร้ายให้แผ่นดินล้างแค้นให้ผู้มีคุณกุ๋ยลี่หัวเราะพร้อมทั้งกล่าวว่า ไม่เห็นจะมีความหมายอะไรเลยเพียงแต่ความปรารถนาของข้ายังไม่บรรลุ ตอนนี้ข้ายังตายไม่ได้ทั้งสองคนประจันหน้ากันเตรียมพร้อมต่อสู้ ตัดมาที่ดอยทะลุเมคาบรรยากาศตึงเครียดนักพจน์เต้าเสียนมือขวาถือกระบี่มือซ้ายทำท่าดัชนีลายมนเบาๆจากนั้นบริเวณยอดดอยทั้งหกของเขาเมคาเขียวมีลำแสงหกแสงพุ่งมาราวกับรุ้งกินน้ำแหวกอากาศตัดผ่านขอบฟ้าสุดท้ายตกลงที่กระบี่เทพสังหารพร้อมกัน ลำแสงเจ็ดสี เหลืองเขียวเข้มแดงเขียวอ่อนส้มน้ำเงินขาวกระจายตัวทั่วฟ้าทุกคนจับจ้องที่พยุหกระบี่เทพสังหารเทพอสูรเห็นพยุหกระบี่จึงกล่าวว่า ยอดเยี่ยม เป็นผลงานชั้นเลิศจริงๆ คิดไม่ถึงจงหยวนจะมียอดคนเก่งกาจถึงเพียงนี้สามารถรวบรวมพลังจิตวิญญาณของขุนเขาสร้างขึ้นเป็นพยุหกระบี่ที่มีอานุภาพร้ายกาจสูงสุดนักพจน์เต้าเสียนจึงกล่าวว่าภายใต้พยุหกระบี่เทพสังหารปีศาจหรือมารไม่เคยรอดชีวิตหากเจ้าฉลาดก็รีบยอมแพ้ข้าอาจจะละเว้นชีวิตเพียงกักขังเจ้าไว้บนเขาเมฆาเขียวตลอดไปเทพอสูรหัวเราะแล้วส่ายหน้านักพจน์เต้าเสียนเห็นดังนั้นจึงบังคับพยุหกระบี่วนไปทั่วฟ้าแล้วพุ่งเข้าหาเทพอสูรเทพอสูรใช้ไอดำขึ้นเป็นโล่ปกคลุมต้านรับพลังพยุหกระบี่เทพสังหารไอดำนี้สามารถต้านทานรับพลังของพยุหกระบี่ได้ฝ่ายธรรมะต่างหน้าถอดสีนี่เป็นครั้งแรกที่มีผู้ที่สามารถต่อกรพยุหเทพกระบี่ได้ นักพจน์เต้าเสียนไม่ย่อท้อจากนั้นก็ดำเนินการใช้พยุหกระบี่เทพสังหารมุ่งเข้าจู่โจมอีกหลายครั้งร่างอสูรร้ายที่อยู่ใต้เทพอสูรถูกพยุหกระบี่เทพสังหารจู่โจมร่างที่มีแต่โครงกระดูกใหญ่มหึมาพันแตกกระจายของเหลวสีดำสาดกระเซ็นไปทั่วในที่สุดอสูรร้ายก็ล้มลงจากนั้นเทพอสูรในตอนนี้สภาพเปลี่ยนไปจากสง่างามบัดนี้กลายเป็นสะบักสะบอมเต็มที่เสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่งกลายเป็นเปลือยเปล่าแต่สีหน้าปราศจากความรู้สึกใดๆพร้อมทั้งกล่าวว่า ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม นักพจน์เต้าเสียนหน้าถอดสีคิดไม่ถึงว่าเทพอสูรจะตายยากตายเย็นแบบนี้ด้านล่างมีเสียงฮือฮาของศิษย์หญิงของสำนักเมฆาเขียวที่เห็นร่างอันเปลือยเปล่าของเทพอสูรแต่เทพอสูรกลับไม่ได้สนใจนักพจน์เต้าเสียนหัวเราะอีกครั้งพร้อมทั้งกล่าวว่าหากเจ้ายอมแพ้ตอนนี้แล้วรับปากข้าว่าจะกำจัดพลังยาของตนเองข้าจะกักขังให้อยู่ในถ้ำจันมายาบำเพ็ญเพียรทำแต่กรรมดีข้าจะยอมไว้ชีวิตสักครั้งมิเช่นนั้นกระบี่เทพสังหารจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า จากนั้นก็หมุนกระบี่ในมือเบาๆลมปราณกระบี่เต็มแผ่นฟ้าเหมือนได้รับแรงกระตุ้นพันสั่นไหวขึ้นพร้อมกันอย่างฮึกเหิม แต่แล้วใบหน้าของนักพรตเต้าเสียนก็พลันเจ็บปวดขึ้นแม้ชั่วพริบตาเดียวแต่ก็ไม่สามารถลอดพ้นสายตาของเทพอสูรไปได้ดังนั้นเทพอสูรจึงกล่าวว่านอกจากเทพศาสตราแสนชั่วร้ายอำมหิตยังเสริมด้วยจิตวิญญาณของเขาเมฆาเขียวเจ้าสามารถยืนหยัดมาได้จนป่านนี้โดยไม่มีทีท่าวิปลาสนับว่ายอดเยี่ยมเหนือมนุษย์แล้วนักพรตเต้าเสียนถามว่าเจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าอะไรเทพอสูรกล่าวด้วยความหวังดีว่ากระบี่เล่มนี้จิตวิญญาณชั่วร้าย ถือกำเนิดจากพลังทำลายล้างตามธรรมชาติมีที่มาเช่นเดียวกับข้าข้าจะไม่รู้ได้อย่างไรเจ้าฝืนบังคับกระบี่ต่อสู้กับข้าแพ้ชนะยังไม่ปรากฏ กลับเปิดโอกาสให้ลมปราณกระบี่แทรกซึมเรื่องที่ทำร้ายคนอื่นแต่กระทบถึงตนเองแบบนี้เจ้ามิใช่คนสติปัญญามืดทึบคงไม่ต้องให้ข้าพูดอะไรมากหรอกนะจากนั้นเทพอสูรก็หยุดหัวเราะแล้วกล่าวต่ออีกว่า ข้าขอเตือนให้เจ้าทิ้งกระบี่เล่มนี้ไปซะ ไม่เช่นนั้นจิตวิญญาณกระบี่จะแว้งกัดจุดจบของเจ้าคงน่าหน่ายกว่าข้าเป็นร้อยเป็นพันเท่านักพรตเต้าเสียนโกรธพร้อมทั้งพูดว่าข้ามีเคล็ดวิชาเต๋าและสุดยอดเทพศาสตราของข้ามีหรือจะเป็นดั่งที่เจ้าพูดเจ้ามารชั่ว เมื่อเจ้าไม่สำนึกก็ตายเสียเถอะเทพอสูรยิ้มแล้วกล่าวว่าดีวันนี้จะให้เจ้าได้รับรู้ถึงความร้ายกาจของเวทมนต์แดนใต้สักครั้งจากนั้นผิวหนังของเทพอสูรก็กลายเป็นสีดำแตกออกจากหนึ่งมือเป็นสองมือจากหนึ่งหัวแตกเป็นสองหัว เป็นอย่างนี้กระจายไปทั่วจนสุดท้ายสัตว์ประหลาดที่สูงเทียมฟ้ามีร้อยหัวพันมือตัดมาที่ภายในถ้ำจันมายากระแสความกดดันจากดอยทะลุเมฆาพวยพุ่งมาจนถึงหน้าปากถ้ำกุ่ยลี่และหลินจิงอี้รู้สึกถึงแรงกดดันอยู่ๆภายในถ้ำบรรยากาศเปลี่ยนเป็นเงียบสงบจากนั้นภาพในอดีตที่ฝังใจของกุ่ยลี่ก็สะท้อนมาได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นความอบอุ่นที่เคยคงเหลืออยู่ในความทรงจำกุ่ยลี่เอ่ยปากเรียกปี้เหยา จากนั้นกุ่ยลี่แผดเสียงร้องอย่างเจ็บปวดสองตาเบิกกว้างดูดวิญญาณพันลอยขึ้นช้าๆตาของกุ่ยลี่สีแดงฉานหลินจิงอี้เตรียมกระบี่สยบมังกรขึ้นตั้งท่าเตรียมจู่โจมจากนั้นก็พูดว่าข้าควรรู้ตั้งนานแล้วเจ้ากระโดดลงสู่วิถีมารยากที่จะกลับตัวกลับใจน่าเสียดายที่ข้ายังมัวแต่คิดคำนึงถึงไมตรีเก่าจากนี้ไปพวกเรามาจัดการหนี้แค้นให้เสร็จสิ้นกันเถอะ แล้วทั้งคู่ก็เข้าต่อสู้กันท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือดกุ่ยลี่ปรากฏประกายแสงสีทองฉาบอยู่บางๆลู่เสี่ยวฉีในตอนนี้อยู่ที่ดอยทะลุเมฆาแต่กลับรู้สึกตัวสั่นสะท้านใบหน้าปรากฏแสงสีทองประหลาดผ่านไปวูบหนึ่งลู่เสี่ยวฉีรีบหันมองอย่างตกใจจากนั้นเพ่งสายตาไปที่หลังดอยทะลุเมฆา